มันไม่ใช่แล้ว
เล่น
โกซาเบลเป็นของนายน่ะ
จะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีทาง
รอสักแป๊บนะคะ
ให้ตายเลยนะ
อ๋อเช้า
ใช้กำลังและฉีกออกไปจากฉันเองเลยสิ
สิ ยะ อี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนีสิ
อันนี้นะเมื่อวานก็เพิ่งโหลดแล้วก็ลองเล่นก็ แบบว่าดีขึ้นเลยค่ะ ค่ะ นะคะ กด เอ็ม เลย
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ตาย
อะไรนะ
ตายไม่มันกระตุกอะ ดูดูดูเดียวไม่ได้ โอเค
พูดอะไรอะไร ฉันก็ไม่รู้
โอ้ยก็อูก็กระตุกนิดไหมกัน ดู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  รอแป๊บนะคะ
การทักษะ
มันนี้ก็ออกเข้าใหม่เพราะว่า มันกระตุกไปนิดหนึ่งนะคะ
งั้นก็หายห่วง
ก็ขออภัยด้วยนะคะ อ๋อ เอาใหม่จะไม่พูดสักกันนิดหนึ่งนะคะก็
เจ้าคิวบีหนีไปซะแล้วงานนี้เราชนะแน่เลย
เล่นอย่างเดียวค่ะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ เล่นต่อ
ไม่มีอะไรหรอกฝั่งเราชนะแค่ครั้งเดียวก็ชนะขาดแล้วล่ะรอบนี้
มีใครดูเรื่องเนี้ยบ้างวะ
ฮะ
เนี่ยเรื่องเนี้ย
เราชนะเลิศแล้วฉันนี่แหละจะ
ชอบดูกันปะ
ไม่อะ
ยืนอยู่คนสุดท้าย
ไม่ดูกันหรอก
ดูแหละ
ไง
ไอ ถึงโกลเด้นซาซันถูกก๊อปปี้ไปแล้ว แต่ว่าความรู้สึกของไอและพวกฉัน
แต่มันติดอะ
ไม่ถูกก๊อปปี้ไปหรอก
ความรู้สึกผมเหรอ
เออ ที่จับโกลเด้นซาซันได้ก็เพราะทุกคนร่วมแรงใจกัน
แล้วก็ดู
การ์ดใบนั้นมีฉันกับโทรุ ฮีทกับรันบลัชมาเชอร์ดราก้อนและคนอื่นๆรวมอยู่ในความรู้สึกของไอ มันต้องไงนะ
ประกายแสงของจริงไง
ใช่ นั่นเลย
อยากจะดู
ดูทำไมวะ
ฮะ
ทาเครุโทรุในการสู้กับคิวบีครั้งต่อไป มีก๊อปปี้แต่ตัวจริงเจ๋งกว่าอยู่แล้ว เรื่องนั้นฉันรู้ ใช้โยไอร่าเริงเหมือนเดิมแล้ว
ดีแหละความไร้เทียมทานคืนชีพมันแรงตรงไหนไม่ทราบผู้ชนะคือทีมคิวโจโฉ
เราจะไม่เอารองเท้าเด้งดึงเด็ดขาดฉันเกลียด
พูดง่ายๆก็คือฉันไง คิวบีแย่งเอาโกลเด้นซาซันไปแล้วอ่ะส่วนฉันก็แย่งโกซาเบลจากคิวบีมาได้ พูดง่ายๆว่าฉันแข็งแกร่งกว่าพวก นายอีกนะ
ยังไงแย่งกับแย่งอย่างนั้นเหรอ คิดเองเออเองทั้งเพเลยนะ
นี่จะพูดยังไงก็เถอะน่าแต่โกซาเบลเนี่ยเก่งนะ
โอ้ กันเถอะ
อืม มีแสง monster ดวงเดียวเต็ม deck เลย
เบื่อเบื่อแล้วก็เลยมา
จริงสิ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปนา
การ์ดงานของคาเครุก็คือ
นของนานของนานของนาน
ก็เอาอุลตร้าไวโอเลตไปนั่นแหละ
มากเลย ไม่ได้อัดคลิปกระบอก
ไหนเล่ามาโก้ก็ต้องใช้นะ การทักษะไปดีกว่าอีกอะ
เอ่อสิบหกกับ ยี่สิบสี่ เป็นไงอะ
โอ้ กองเล็กกองเล็กฉันกระโดดไม่ทันเห
ฮะมุดทัก เหมือนกัน
เจ้าพวกนั้นทำอะไรกันนะฮะ
รอ
ท่าทางน่าสนุกนะ
ฮะ
งั้นเอางี้
สามพันได้
รวมกันเลยดีมาก
หมื่นแล้ว
ความรู้สึกของทุกคนจะได้รวมอยู่ใน
ได้เงินหมื่นแล้วนะคะโอ้โหเย่
deck เดียวกันไปเลยอะ
มากเลยค่ะ
ฉันเองก็น่าจะเป็นกำลังให้ได้อ๋อฮะ อ๋อการ์ดใบนี้อุตส่าห์ได้จากจอชมา แต่ว่าตอนเนี้ยคงใช้ไม่ได้
อุลตร้าแมนคอสมอ
การ์ดเสริมพลัง Life Change
เอ๊ะ
อุลตร้าแมนคอสมอ
เป็นการเสริมพลังให้กับ monster Life Change ในทีม
เพื่อคาเครุ ฉันต้องสร้าง Life Change Card ที่แข็งแกร่งให้สำเร็จให้ได้ ฉันก็อยากต่อสู้ ร่วมกับคาเครุ สู้ไปกับคาเครุ ไม่ได้ สร้างไม่ได้เลย
แต่ว่าครั้งนี้คงทำไม่ได้ง่ายๆ ลักพยายามแต่ก็
ขนาดพลักยังทำไม่ได้ แต่จะยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไรกัน ฉันต้องสู้ไปกับคาเครุสิ อ่ะฮะ หมดไม่ได้เรื่องจะทำได้ไง พลัก แต่ถ้าเอาความซับซ้อนของฉันผสานกับความเรียบง่ายของนายแล้วก็อาจจะสร้างขึ้นได้ก็ได้ อะไรนะ จอชบอกเอาไว้นะสิ อ๋อเจ้าจอชอีกละ ลงมือนะ อ๋อ
ทั้งหมดทุกคนเป็นคนเลือก
วันช็อตวันช็อต
เริ่มเร็วขึ้นแล้วนะคะ
อ๋อ
เล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วง
เฮโดพลัก
ฉันต้องเล่นได้ฉันต้องเล่นได้
ฮะ
กุญแจกูชื่อกุญแจอ้า ใช่แม่ง ลงตัวเองที่พา
นี่มัน ขอบใจนะเฮโดพลัก นี่เป็น deck ที่พวกเราทั้งหมดสร้างขึ้น
อึชอึช
ทุกคนไปต่อสู้ไปพร้อมกับฉัน
อึช อึชอึชอืม
ทุกคนช่วยกันสร้าง
ฟิน
คุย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 ดีคุยเอาดี
ต้องชนะ
โอ้
อ้าว
เซฟออนกัน
ยังไม่เล่นอ่ะเราลดของมาอยู่
เล่น save นะเล่น save ต้อง save ตลอด
เสียงนายว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบหลุด
ใคร
เอายาง
ดุด
save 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 save
โอ้ ตายแล้ว
โทรศัพท์กันเลยอยากอะไรให้ดูหน่อยค่ะ
อืม
จะเอาให้มันได้เก้าสิบกว่า อ่ามีกล่องแล้ว
แจมมีเกินห้าสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วนะ
เอาไปเลยเอาไป
โอเค เล่นกันต่อ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะเลิกเล่น
ขอเล่นมันดิเอ้ยเดียตัวอะไรอ่ะ อ๋อไอ้พวกนี้นี่เอง
<sighs> จะบ้าตายกับฉันเมื่อตอนนั้นเอิมที่จริงก็จะอัดนั่นแหละ แต่ ลืมอัดก็เมื่อตอนนั้นจะแบบว่าเล่นไปอ่ะโอ้โหแบบว่าเก่งมากเมื่อตอนนั้นอ่ะ แบบว่าเก็บเงินตัวเนี้ย ที่ได้หนึ่งพันแล้วสถิติใหม่อ่ะ หมื่นกว่าเนี่ย คูลีลีแต่เด็กก็คูลีลี รถไฟอ่ะรถรถไฟ รถไฟรถรถไฟ รถไฟ
ฮัลโหลฮัลโหลชาวแก๊งทั้งหลาย เพื่อนๆสามารถพูดคุยกับอนิมะและรายการต่าๆพร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมในช่องแก๊งการ์ตูน
และคุณ การต่างๆตัวได้อย่างง่าย
เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์
ๆ สี่ เจ สี่ สองสองสอง
สอง แค่นี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งของช่องแก๊งการ์ตูน รีบๆส่งกันมาเยอะ
ลืมนึกว่าพวกเป็นแม่เหล็ก ดึง
คิวถูกแล้ว
การแข่งขันระดับจังหวัดรอบชิงชนะเลิศไลฟ์แซก
ไลท์ออน อูจำลองแก๊สแฟร์ไลท์
ซัมเปอร์กับสลีปดิปเปอร์
นกคุ้มสีขาวคู่
ซัมเปอร์ไปข้างหน้าเลออนจอมพลังโยโกชิมะไฮยีน่า
แม่มียังดีเหมือน
โอ๊ยเกือบเกือบ
อธิบายให้
เอ้า
เข้าใจแล้ว
โอเคค่ะ ใครชอบอย่าลืมไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ ก็จะจบเพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะอัดเกมนะครับนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ